ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย เราเรียนรู้อะไรบ้างจากกาลสมัยของมนุษย์ บทเรียนอันทรงคุณค่า ให้ข้อคิดอะไรแก่เราในการดำเนินชีวิตในภายหน้า และเรากำลังจะได้รับบททดสอบอะไร ในยุคสมัยที่กำลังจะมาถึงนั้น คุณเคยคิดที่จะวางแผน เพื่อให้ชีวิตสวยงามกว่าที่เคยเป็นมา หรือจะแค่ใช้ชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์จนลมหายใจสุดท้าย เรามาร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์ ส่วนตัว แต่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลังกันเถอะ แล้วเรื่องอะไรที่จะน่าจะบันทึก มีหลายเรื่องที่น่าบันทึก เช่นเรื่องการเรียนการทำงานชีวิตรัก หรือแม้แต่การสูญเสีย เพราะไม่ใช่ทุกวันที่ผ่านเข้ามา จะมีแต่เรื่องดีๆที่จะให้บทเรียน อันทรงคุณค่าแก่เราและชนรุ่นหลัง บางครั้งการสูญเสียกลับให้คุณค่ามากกว่า เพราะจะทำให้เรารู้ว่าอะไรที่สำคัญและไม่สำคัญกับชีวิตของเรา เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านอยู่ร่วมกัน อยู่ที่เราจะให้คุณค่ากับด้านใดด้านหนึ่ง แต่ทั้งสองด้านก็ยังต้องอยู่ร่วมกับเรา ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ทุกคน หากเราดำเนินชีวิตด้วยปรัชญาที่ว่า ทุกสิ่งเกิดแล้วย่อมทรงคุณค่าในแบบของตัวมันเอง ทั้งเรื่องดีและไม่ดี บันทึกประวัติศาสตร์ ส่วนตัว อาจให้ข้อคิดแก่คนรุ่นหลัง ในแง่ของการเป็นบทเรียนที่กล่าวไว้ว่าถ้าเดินไปแล้วจะได้รับผลเช่นนี้ เมื่อเราจะเขียนบันทึกประวัติศาสตร์ ส่วนตัว อันทรงคุณค่าแก่ชนรุ่นหลัง ย่อมต้องมีหลักการหรือทฤษฎีบางอย่างที่ควรค่าแก่การศึกษาและจดจำ เราจึงขอนำเสนอทฤษฎีทางฮวงจุ้ย อย่างวิชาดาวเหินและวิชาทิศอสูร เพราะทั้งสองวิชานี้ สามารถเรียนรู้ได้ง่ายและปรับใช้ได้หลากหลายมุมมอง แล้วแต่บุคคลจะนำไปใช้งาน เช่นในแง่เชิงสถาปัตยกรรมจะมองถึงการวางแบบแผนผังของอาคารสถานที่ ส่วนในแง่เชิงงานช่างฝีมือ จะสามารถระบุเวลาลงมือกระทำการอันเป็นมงคลแก่บุคคลและสถานที่ หากจะมองในส่วนของราชการแผนกโยธาและผังเมือง ก็จะให้ภาพรวมของเมืองว่าควรจะพัฒนาไปทิศทางใด เพื่อรองรับความเจริญแห่งอนาคต ทฤษฎีทางฮวงจุ้ยที่เรากำลังจะนำเสนอ ให้ใช้เป็นหลักในการจดบันทึกประวัติศาสตร์ ส่วนตัว คือวิชาดาวเหิน และวิชาทิศอสูร ทั้งวิชาดาวเหินและวิชาทิศอสูร จะให้ข้อมูลในแง่ของมิติด้านเวลาและพื้นที่ ช่วงเวลาที่จะให้ความสุขกับตัวเองคือเวลาที่เราเข้าใจโลก เพราะสิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกหลอมรวมเป็นอันเดียวกับธรรมชาติ ภาษาฮวงจุ้ยจะใช้คำเรียกที่ว่าการขี่กระแสความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง ภาษาสมัยใหม่จะใช้คำว่าลมใต้ปีกนั่นเอง
เราทุกคนต่างมีเวลาน้ำขึ้นเป็นของตนเอง หากเราสามารถใช้ประโยชน์จากเวลาดังกล่าว จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างง่ายดายและเบาสบาย เวลาน้ำขึ้น หรือก็คือเวลาที่พลังงานของเรามีอย่างล้นเหลือ ที่จะกระทำสิ่งที่มุ่งหวังจนสำเร็จได้โดยง่าย แล้วเราจะรับรู้และเข้าใจถึงเวลาทอง นี้ ก็ผ่านการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัวนั่นเอง
ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย
คอนเซปต์ของยำใหญ่ใส่ไอเดีย คือการรวบรวมทฤษฎีต่างๆมา บันทึกเพื่อประโยชน์ในการประยุกต์ใช้ต่อไป ประวัติศาสตร์ฮวงจุ้ย ทฤษฎีฮวงจุ้ย ดาราศาสตร์ ชัยภูมิ ภูมิศาสตร์ ภูมิอากาศ วิทยาศาสตร์และการแพทย์ การเมืองและปรัชญา จิตวิทยา แผนที่ทางอากาศ การจดบันทึกทางประวัติศาสตร์ เราจะได้เรียนรู้หลากหลายสาขาวิชา ผ่านการจดบันทึก ประวัติศาสตร์ ส่วนตัว
ทำไมถึงต้องให้ความสำคัญกับทิศอสูร ทิศอสูรชื่อตรงตัวคือมีความเป็นอสูรหรืออสุรา แปลว่า ยักษ์ จะเรียกว่าอันนี้คือไฮไลท์ที่เราควรจะบันทึกอย่างต่อเนื่อง เพราะทิศอสูรมีพลังงานร้าย ที่หมายถึงอสูรหรือระเบิดเวลาสามลูกมารวมกันณเวลาหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอสูรปีอสูรเดือนอสูรวันและอสูรยาม พลังร้ายเรียงตามลำดับจากมากไปน้อยการหาทิศอสูรไม่ยากแค่เรารู้นักษัตรของปีเดือนวันและยามที่ต้องการทราบ สรุปทฤษฎีทิศอสูรคือกลุ่มนักษัตรหลงเข้าสู่พื้นที่ของศัตรู สรุปเราสามารถเพิ่มพูนความเข้าใจตัวเองผ่านความเข้าใจในธรรมชาติ ด้วยการจดบันทึกประวัติศาสตร์ส่วนตัวนั่นเองยำใหญ่ใส่ไอเดีย
คอนเซปต์ของยำใหญ่ใส่ไอเดีย ในส่วนของไอเดียก็คือการจดบันทึก ประวัติศาสตร์ ส่วนตัว เพื่อให้สามารถนำไป ประยุกต์ใช้ ในเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมต่อไป บันทึกเช่นไดอารี คุณค่า ความทรงจำ ประยุกต์ใช้เช่นเตรียมรับมือ แผนป้องกัน และเดดไลน์
หลักการแรกที่จะกล่าวถึงก็คือวิชาทิศ อสูร สรุปทฤษฎีทิศอสูรก็คือกลุ่มนักษัตรหลงเข้าสู่พื้นที่ของศัตรู จากผังเหอถู พื้นที่ทิศเหนือคือธาตุน้ำ หากนักษัตรกลุ่มธาตุไฟเดินทางเข้าสู่พื้นที่ธาตุน้ำ ย่อมหมายถึงการก้าวเข้าสู่สมรภูมิรบแล้วนั่นเอง ในทางกลับกัน ถ้ากลุ่มนักษัตรธาตุน้ำ ก้าวสู่พื้นที่ทิศใต้ของผังเหอถู ก็เท่ากับว่ากำลังก้าวเข้าสู่สมรภูมิรบธาตุไฟนั่นเอง
ผังเหอถูคือกลุ่มดาวฤกษ์ ยี่สิบแปด กลุ่ม เรียงตัวกันในสี่ทิศทางห้ารูปแบบ ตามคติความเชื่อทางฮวงจุ้ย
การแบ่งทิศปกติกับวิชาทิศอสูร ความเข้าใจในการแบ่งพื้นที่ตามวิชาทิศอสูรเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ตัวอย่างทิศอสูรธาตุไฟ หรือพื้นที่ธาตุไฟ จะครอบคลุมพื้นที่ ตั้งแต่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ไปจนถึงทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นต้น การแบ่งพื้นที่สี่ทิศและแปดส่วน ตามวิชาทิศอสูร การแบ่งพื้นที่สี่ทิศและแปดส่วน ตามวิชาทิศอสูร สีแดงคือพื้นที่ทิศใต้ธาตุไฟกินพื้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงกลม สีดำคือพื้นที่ทิศเหนือธาตุน้ำกินพื้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงกลม สีฟ้าคือพื้นที่ทิศตะวันออกธาตุไม้กินพื้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงกลม และ สีเทาคือพื้นที่ทิศตะวันตกธาตุทองกินพื้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงกลม การบอกเวลา สำหรับการจดบันทึก ประวัติศาสตร์ส่วนตัว เราอยากจะนำเสนอ วิธีบันทึกเวลา ในรูปแบบของปาจื้อ ซึ่งเป็นระบบเวลาของจีน แบบโบราณ
ปาจื้อ ประกอบด้วยสองส่วนหลัก และหนึ่งส่วนย่อย ตัวอย่างปาจื้อ ของวันที่ สิบสาม สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที ส่วนย่อย หรือส่วนเสริมของปาจื้อ จะใช้ในวิชาฮวงจุ้ยและดวงจีน ซึ่งจะอธิบายต่อไป
การประยุกต์ใช้ เมื่อทราบเวลาแล้ว ส่วนสำคัญคือเรื่องราวและเหตุการณ์ โดยมีบุคคลและ สถานที่ เป็นผู้ดำเนินเรื่องราว สิ่งเหล่านี้จะซ่อนอยู่ใน หัวข้อฮวงจุ้ยดาวเหิน หรือผังหลอซูและปาจื้อที่เราสนใจ เมื่อมองในเชิงภาพรวมหรือมหภาค ปาจื้อคือเวลาและ เรื่องราว ดาวเหินคือเวลาและ พื้นที่ เราจะผนวกสองหัวข้อ เข้ามาผูกให้เกิดเรื่องราวที่จะบันทึกต่อไป
เวลาคือจุดร่วมของเรื่องราวหรือเหตุการณ์และพื้นที่ ส่วนที่มาบรรจบกัน คือเวลาในการจด บันทึก เช่นบันทึกทางประวัติศาสตร์นั่นเอง